ตำนานกระทิงเผือกผู้ส่งสารของเทพเจ้าในดินแดนห่างไกล มีหมู่บ้านหนึ่งที่เชื่อมโยงกับป่าใหญ่ ผู้เฒ่าของหมู่บ้านเล่าว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากใครโชคดีพอจะได้เห็นพญากระทิงเผือกยืนอยู่บนยอดเขา แสดงว่าเทพเจ้าแห่งป่ากำลังส่งสารถึงมนุษย์ เรื่องเล่าเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้เคยประสบภัยพิบัติหนัก ฝนแล้งยาวนานจนพืชผลเสียหาย ชาวบ้านจึงพากันไปขอคำแนะนำจากพระฤาษีในป่าลึก ฤาษีบอกว่าคืนพรุ่งนี้พญากระทิงเผือกจะมาปรากฏตัวบนยอดเขา หากพวกเจ้าเห็นมันให้กราบไหว้และอธิษฐานขอฝน ชาวบ้านทำตามคำแนะนำ และในคืนนั้นเอง พวกเขาเห็นเงาสีขาวของพญากระทิงยืนอยู่บนยอดเขาจริงๆ พวกเขาก้มกราบและขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล เช้าวันรุ่งขึ้นเมฆครึ้มเต็มท้องฟ้าและฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่นั้นมาทุกปีในวันพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านจะจัดพิธีบูชาพญากระทิงเพื่อขอพรให้หมู่บ้านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข